มาดูกิจกรรมเพื่อสังคมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับทางด้านของสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตนะครับได้ร่วมกันขับเคลื่อนรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าร่วมบริจาคอาหารสุนัขและแมวพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับให้กับบ้านพิงสุนัขจรจัดสวนป่าบางขนุนเนื่องในวัน 5 มีนาคมก็คือวันนักข่าวนั่นเองครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับที่ สวนป่าบางขนุนนะครับหรือว่าบ้านพักพิงสุนัขจรจัดครับนางสาวสารินีปราบนายกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตพร้อมด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตร่วมบริจาคอาหารสุนัขและแมวพร้อมกับสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในการทำความสะอาดที่อยู่อาศัยของสุนัขและก็แมวให้แก่บ้านพักพิงสุนัขจรจัดสวนป่าบางขนุนจังหวัดภูเก็ตในกิจกรรมจากหมาเฝ้าบ้านเพื่อหมาจรจัดเนื่องในวัน นักข่าวนะครับ 5 มีนาคม 2567 หรือว่าวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติอีกทั้งยังเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมในการขับเคลื่อนการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตสู่การเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าแห่งแรกของประเทศไทยและก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยในเรื่องนี้ครับนายจิรายุนิรันดร์วิโรจน์สัตวแพทย์อาวุโสหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าปัจจุบันนะครับปริมาณสุนัขและแมวนะครับบ้านพักพิงสุนัขจรจัดสวนป่าบางขนุนก็อยู่ในพื้นที่ประมาณ 4 ไร่มีจำนวนนะครับเพิ่มมากขึ้นโดยมีสุนัขมากกว่า 1,000 ตัวที่อยู่ในความดูแลของบ้านพักพิงครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็เป็นสุนัขจรจัดที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆของจังหวัดภูเก็ตและบางส่วนก็เป็นสุนัขที่โดนเจ้าของทอดทิ้งซึ่งหากปล่อยไปค่ะอาจก่อให้เกิดความรำคาญหรือทำร้ายนักท่องเที่ยวได้ค่ะจึงได้นำสุนัขเหล่านี้นะคะมารวมไว้กันที่นี่โดยได้รับเงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับจำนวนสุนัขที่เพิ่มขึ้นซึ่งในแต่ละวันนะคะต้องใช้อาหารมากกว่า 15 กระสอบต่อวันให้กับเพื่อนสี่ขาเหล่านี้ค่ะซึ่งหากท่านใดนะคะที่สนใจจะช่วยเหลือน้องหมาก็สามารถบริจาคอาหารเม็ดทุกขนาดทุกยี่ห้อได้ค่ะยี่ห้อใดก็ได้ค่ะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ตหรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตเปิดรับบริจาคทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.ค่ะก็สามารถสอบถามนะคะโทรไปที่หมายเลข 0878916835 หรือว่าที่ขึ้นหน้าจออยู่ที่ตอนนี้ค่ะ
ซึ่งเรา ช่วงนี้ก็จริงๆแล้วจะบอกพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตว่าตอนนี้บ้านพักพิงต้องการเรื่อง อาหารสุนัข เป็นอันดับหนึ่งและสำคัญมาก เพราะ ที่กินกันทุกวันนี้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราใช้ประมาณ 300 กิโล
เบรกก่อนไหมอะ
นะครับ 300 กิโลต่อวันนะครับ300 กิโลต่อวันนะครับในพื้นที่เนี่ยนะครับก็ประมาณ 15 กระสอบนะครับ
ไม่เบรก
ก็ขอให้ทาง ผู้ที่มีจิตใจ กุศลนะครับในการที่จะมา ทำทานพูดง่ายๆก็คือบริจาคอาหารนะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็ต้องขอให้ช่วยกันสนับสนุนนิดนึง